بسم الله الرحمن الرحيم.
เรามาฟังกันเลยครับ อายะที่1นะครับ อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ คือคำคำนี้ทุกคนน่าจะจำได้เข้าใจได้ความหมายนี้ที่เราสอนเด็กๆกล่าวและตัวเราก็กล่าวเวลากินข้าวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ากล่าวคำนี้แล้วเนี่ยจะได้แค่เพียงผลบุญได้แค่เพียงความดีมันมีความหมายที่ลึกซึ้งจริงๆแล้วการกล่าวคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมันเป็นการกล่าวเพื่อแสดงตัวตนของเราเดี๋ยวนี้เวลาที่จะเบิกเงินเนี่ยนะครับต้องแสดงตัวตนยืนยันตัวตนเวลาท่านจะโอนเงินเนี่ยต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านแอปธนาคารเวลาที่เราจะทำความดีเราก็ต้องยืนยันตัวตนครับนี่เธอเป็นใครเนี่ยเธอมาทำเรื่องนี้การกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยด้วยพระนามของอัลลอฮ์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์นี่เป็นการยืนยันตัวตนยืนยันว่าเราเนี่ยเป็นผู้แทนของอัลลอฮ์บนแผ่นดินนี้บนโลกใบนี้ครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เป็นผู้แทนของอัลลอฮ์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระองค์เลยเนี่ยเราไม่ต้องพูดคำนี้ก็ได้ครับถ้าเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเราก็บอกว่าในนามของโรงเรียนกิฟายะห์ ในนามของโรงเรียนงามมานะในนามของมัสยิดดารุลอิห์ซานเราพูดคำนี้ครับถ้าเราเป็นตัวแทนของมัสยิดได้รับมอบหมายให้ไปทำหน้าที่แต่นี่อัลลอฮ์ให้เรากล่าวคำว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ก็คือการยืนยันตัวตนครับว่าเรานั้นเป็นผู้แทนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนหน้าแผ่นดินนี้อัลลอฮ์นั้นได้ตรัสว่ามนุษย์นั้นก็คือผู้แทนของพระองค์บนหน้าแผ่นดินผู้แทนของอัลลอฮ์บนหน้าแผ่นดินก็คือพวกเรานี่แหละครับท่านนบีอาดัมเนี่ยคือผู้แทนของอัลลอฮ์บนหน้าแผ่นดินและเราก็คือผู้แทนของอัลลอฮ์เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราไม่ได้เป็นสัตว์เราไม่ได้เกิดจากความบังเอิญเราไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีที่มาไม่มีที่ไปเราเนี่ยคือผู้แทนของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เรามาอยู่มาเกิดบนโลกใบนี้แล้วก็ทำหน้าที่คือทำความดีถวายแด่พระองค์ด้วยเหตุนี้นะครับ <coughs> ด้วยสถานะนี้ตำแหน่งนี้เราจึงต้องยืนยันตัวตนทุกครั้งเวลาที่ทำความดีถวายแด่อัลลอฮ์และในซูเราะห์ฟาติหะฮ์นะครับอายะที่1ของพระคัมภีร์อัลกุรอานในบทที่1ด้วยก็คือการยืนยันตัวตนว่าเรานั้นคือผู้แทนของพระองค์บนหน้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเวลาที่ท่านกล่าวคำว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมท่านกำลังพูดว่าในนามของอัลลอฮ์หรือด้วยพระนามของอัลลอฮ์ เพื่อยืนยันตัวตนว่าท่านนั้นเป็นผู้แทนของอัลลอฮ์บนหน้าแผ่นดิน ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอในคำเนี้ยในคำว่าบิสมิลลาห์เนี่ย ฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยนอกจากคำนี้จะบอกว่าเราเป็นผู้แทนของอัลลอฮ์แล้ว ยังบอกว่าพระองค์นั้นมีคุณลักษณะยังไง ก็คือพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงกรุณาปราณีและก็เป็นผู้ทรงเมตตาเสมอเสมอแปลว่าอะไรครับเสมอก็แปลว่าไม่มีวันสิ้นสุดหาที่สิ้นสุดไม่ได้คำว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีอันนี้หมายถึงพระองค์ทรงกรุณาปราณีให้กับทุกชีวิตบนโลกนี้ครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณได้รับความกรุณาปราณีบ่าวของพระองค์ที่อยู่บนโลกนี้จะได้รับความกรุณาปราณีใครที่ขยันรู้จักทำมาหากินรู้จักเก็บออมรู้จักลงทุนก็จะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยใครที่สนใจดูแลสุขภาพก็จะได้สุขภาพที่ดีใครที่ชอบแสหาเรื่องเอาตัวเข้าไปหมกมุ่นอยู่กับอบายมุขต้องรับผลเสียจากตรงนั้นไปส่วนใครที่จะไปอยู่กับสังคมดีๆคนดีๆก็จะได้รับสิ่งดีๆไปอันนี้คือเป็นความกรุณาปราณีที่มีให้แฟร์ๆกับทุกคนบนโลกนี้ส่วนความเมตตาที่บอกว่าเมตตาเสมอ หรือเมตตาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือสำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธาเท่านั้นศรัทธาอะไรครับก็ศรัทธาว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าโลกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ๆมันก็ระเบิดบิ๊กแบงเกิดขึ้นมาแล้วก็เย็นตัวลงแล้วก็บังเอิญเกิดสิ่งมีชีวิตแล้วก็บังเอิญเกิดสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายแล้วก็บังเอิญมีกฎสภาวะแล้วก็บังเอิญไอ้กฎนั้นมันก็ทำงานได้ด้วยตัวมันเองอันเนี้ยถ้าใครเชื่อแบบเนี้ยคือไม่ได้ศรัทธาพระเจ้าเชื่อว่าทุกอย่างฟลุกหมดบังเอิญหมดพวกนี้คือพวกที่เลือกที่จะปฏิเสธเลือกที่จะไม่เอาหรอกการมีผู้สร้างมันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะฉันไม่เคยเห็นแต่ว่าสัญญาณของผู้สร้างล่ะกฎสภาวะต่างๆล่ะการดำรงอยู่ของกฎล่ะ ไม่รู้ไม่สนใจเนี่ยถ้าเป็นอย่างเนี้ยก็เหมือนเรา มีคนมาขายประกันเราอ่ะนี่คุณถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคุณจะได้รับชดเชยเท่านี้นะคุณเอาไหมไม่เอาพอเกิดอุบัติเหตุคุณก็เจ็บตัวแล้วก็ไปหาเงินรักษาเอาเองคุณไม่ซื้อกรมธรรม์เพราะโลกหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการดูหลักฐานนะครับมันไม่ได้ไปดูของจริงนะครับเรื่องของโลกหน้ามันเป็นเรื่องของการดูหลักฐานเพราะว่าโลกนี้เป็นโลกของการทดสอบคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้มันเป็นเรื่องของคุณคุณบอกว่าไม่มีโลกหน้าฉันไม่ซื้อกรมธรรม์นี้ฉันเอาแค่นี้แหละฉันเอาที่เห็นต่อหน้านี่แหละก็คุณเลือกอย่างนั้นในวันนั้นอ่ะวันที่คุณกลับไปสู่พระองค์แล้วอ่ะคุณก็ต้องรับผิดชอบไปนะครับสำหรับคนที่เขาเลือกที่จะอยู่กับพระองค์ในโลกหน้าเขาก็จะได้รับความเมตตา ในชีวิตหลังความตายตลอดกาลและตลอดไป ไม่มีวันสิ้นสุดหาวันสิ้นสุดไม่ได้ไม่ใช่ว่าให้อยู่ไปก่อนพันปีแล้วก็เดี๋ยวพระองค์จะทำลายทิ้งแล้วนะไม่ใช่นะครับให้ไปตลอดเลยยาวเฟ้ยเลยจบแค่ไหนไม่มีวันจบไม่มีวันจบ Infinity นี่ก็คือคำว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอแบบหาที่สิ้นสุดไม่ได้คำที่หนึ่งซูเราะห์ฟาติหะฮ์ครับ ต่อไปคำที่สองนะครับ
الحمد لله رب العالمين.
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งปวงเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ เวลาที่เรากล่าวคำนี้ อัลลอฮ์จะตรัสตอบครับในการละหมาด พระองค์ตรัสตอบว่า บ่าวของเราได้สรรเสริญเราแล้ว บ่าวของเราได้สรรเสริญเราแล้ว พี่น้องทราบไว้ว่าหนึ่งนะครับอัลลอฮ์ฟังและอัลลอฮ์ตอบ อันที่สองครับที่ต้องรู้ สิ่งใดๆที่มันมีอยู่บนโลกนี้นะครับ ที่ว่าน้ำตกสวย ดวงดาวงดงามสรรพสัตว์ ที่แสนจะมหัศจรรย์ บางตัวบินเร็วบางตัวบินช้าขนที่มันแต่ละเส้นเนี่ยนะครับ มันมีสีนี้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งมาต่ออีกเส้นหนึ่ง การสรรเสริญทั้งปวงนั้นท่านไม่ต้องสรรเสริญธรรมชาติ ท่านอย่าไปพูดว่ามันเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่ ท่านอย่าไปชมธรรมชาติธรรมชาติแปลว่ากฎของการเกิดธรรมะแปลว่ากฎชาติแปลว่าการเกิด สรรเสริญกฎของการเกิดสรรเสริญอะไร ไปสรรเสริญอะไร ไปชมธรรมชาติไปชมกฎ เอาแล้วผู้สร้างกฎไม่ชมอ่ะ ผู้สร้างกฎมีครับอยู่ๆกฎมันเกิดไม่ได้แล้วครับ ถ้าไม่มีผู้สร้างกฎ และอยู่ๆกฎมันจะทำงานไม่ได้นะครับถ้ามันไม่มีผู้คุมกฎ กฎจราจรเนี่ยนะครับ มันต้องมีคนออกไหม หรืออยู่ๆอะไรก็ไม่รู้มันเกิดกฎจราจรขึ้นมา แล้วกฎจราจรมันก็ทุกคนก็ต้องถูกบังคับโดยตัวกฎ ใช่เหรอ ไม่ใช่นะครับ จะมีกฎเนี่ยมันต้องมีผู้สร้างกฎและกฎจะทำงานอยู่ได้ นะ ต้องมีผู้คุมกฎบริหารจัดการกฎให้กฎมันยังคงทำหน้าที่อยู่ได้ นะครับ เพราะนั้น คนที่บอกว่าการสรรเสริญทั้งปวงเป็นของธรรมชาติ เห็นอะไรก็ธรรมชาติสร้างธรรมชาติดีธรรมชาติเก่งกำลังเข้าใจผิด
Tanpamu iman bagaimanalah merasa diri hamba padanya. Tanpamu iman bagaimanalah menjadi hamba Allah yang bertakwa. Iman tak dapat diwarisi.